มูล
ดีนะ
แล้วก็มาแนะนำด้วยว่าไอเราทำตรงเนี้ยควรที่จะทำยังไงต่อ
ทำแบบไหน
อื
ค่ะ
มมาแนะนำ
ค่ะ เพราะว่าหนูก็หาที่ปรึกษาอยู่พอดีตอนนี้
อ๋อพอดีเจ้าหน้าที่มาให้ให้คำปรึกษาพอดีเลย
ให้ค่ะ เพราะว่า
ได้ความรู้เพิ่ม
เราก็สบายใจไปนิดนึง
อืม
อืมขอบคุณค่
ค่ะ
ครับผมครับ
ะ ก็โล่งอกไปคุณพอลลี่ด้วยนะคะเออ
ค่ะ เพราะว่าท่านออกมาออกมาออกพื้นที่อย่างนี้มันก็ดีค่ะ เพราะว่า
ค่ะใช่
เพราะว่า
ได้ความยุติธรรมทั้งสองฝ่าย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
จะได้มาเห็นว่ามันเป็นยังไงอะไรด้วย
อืม
เพราะว่าเรื่องให้ความร่วมมือกับทางทางภาครัฐหรือทางเอ่อเจ้าหน้าที่นี้เราให้เต็มที่อยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ครับวันนี้วันนี้พี่ก็รู้แล้วนะเขามาแนะนำแล้วล่ะ
ค่ะ
หลังจากนี้ก็เมื่อกี้พี่ก็ปรึกษาเขาไปแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ว่าจะต้องทำยังไงให้ถูกต้องอะไรอย่างนี้แต่ก่อนหน้านี้เรายังไม่ได้เดินเรื่องอะไรใช่ไหมทีนี้
ใช่ค่ะ คือก่อนหน้านี้นี่เราเราแจ้งไปที่เทศบาลเทศบาลของกกตูมเพราะว่ามันเป็นในส่วนนี้คือเป็นจุดของเทศบาล
อืม อืม
ค่ะ เราก็โทรไปแล้วโทรไปแล้วทีนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวจะส่งเจ้าหน้าที่ออกมาวัดหรือว่าออกมาดูว่ามันเป็นมันเป็นสิ่งก่อสร้างแบบไหนแบบไหน แล้วเขาจะมาแนะนำเราอีกที
อืม
แต่ว่าเราก็รอรอแล้วยังไม่ออกมา
อืม
ค่ะ แล้วทีนี้พอดี ท่านปลัดมา พอดีเขาก็ ให้เบอร์หนูไว้แล้วเดี๋ยว
เมื่อกี้ตกใจมันไม่มาเยอะเลย
ตกใจมาก <laughs> ตกใจค่ะ
ตอนแรกตกใจไหม โอ้ยเยอะมากมีทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่กรมการปกครองและสาธารณสุขมายี่สิบสามสิบคนนะเมื่อกี้
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเรารอดูว่า
อืม
ตอนเย็นนี้ข่าวจะออกยังไง
อืม
ต้องไปรอลุ้นข่าว
<laughs> นะคะ
เรารอฟังตอนเย็นเนาะ
เนาะ
ค่ะ
นี่แหละคือประเด็น
นี่คือประเด็นค่ะ <laughs> เพราะว่าค่ะมาลุมมาอย่างนี้นะ
อืม
อืม
ตอนเย็นนะเรารอดูว่าข่าวจะออกยังไง
อืมแต่ตอนนี้พี่ก็รู้สึกยังไงบ้างหลังจากได้คุยเขาแล้ว
โล่งค่ะ โล่งมากค่ะ
โล่งเนาะ
ค่ะ เพราะว่าตอนแรกนี่คือเราเรามาทำตรงเนี้ยมันมันเราไม่ได้ตั้งใจที่จะทำทำบ้านเช่าหรืออะไร แต่ว่าพอดีมันมันเหมือนกับว่ามันสืบเนื่องกันนะคะเพราะว่าเอามาตะหลังนึงแล้ว
อือฮึ
หลังที่สองก็สั่งมาสั่งมามันก็เลยกลายเป็นหมู่บ้าน
อือฮึ
นี่แล้วทีนี้ เอ่อเราก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องกฎหมาย
จริงๆ
ใช่
มันก็ไม่ใช่หมู่บ้านหรอกเรามาตั้งกันเองเพื่อสนุกสนุกอืม
ใช่ <laughs> เราก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องกฎหมายเรื่องอะไรสักเท่าไหร่ เราก็ได้แต่โทรไปที่เอ่อ เอ่อเทศบาลกกตูมนะคะ เพราะว่าเราก็ เอ่อพื้นที่นี้ก็ต้องเราต้องแจ้งกับเทศบาลก่อนเนาะค่ะเราก็แจ้งไปแล้วทีนี้เขาก็บอกว่า เออ เดี๋ยวเขาจะออกมา ออกมาตรวจพื้นที่ก่อนแล้วค่อยเขาจะให้คำแนะนำทีหลัง
อืม
หนูก็เลยเฉยอยู่อย่างนี้เพราะว่าเขาบอกว่ายังไม่ต้องทำอะไร
อืมแล้วทีนี้พี่จะทำไงจะไปวันไหน
ก็คือ ต่อจากนี้ก็คือก็คงต้องโทรหา
อืม
ปลัดนะคะ <laughs> เบอร์โทร
อืม
อืมเบอร์โทรประหลัดเนาะ
โทรหาปลัดนะคะ
อืม อืม
มีเบอร์โทรทิ้งเบอร์โทรประหลัด
จะโทรปรึกษาเขาก่อนว่ายังไงจะนัดไปพบหรือคุยยังไง
ค่ะ
ก็
ต่อไป
เพราะว่า
จะได้โทรปรึกษากันครับผม
ท่านก็บอกว่าเออสื่อมันเยอะเดี๋ยวค่อยคุยกัน
อืม
โอเคครับ
อืมโอเคขอบคุณมากครับรบกวนพี่เท่านี้นะฮะ
นี่
ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมาก
เดี๋ยวเรามาดูหมู่บ้านยูทูบเบอร์นะคะ อยู่ในสวนยางข้างบ้านลุงพลนะคะ โอ้ แต่ละหลังมีห้องน้ำด้วยนะคะ โอ้เลี้ยงไป เยอะนะคะ หลายหลัง อู้ดิฉันเพิ่งมาเห็นครั้งแรก ก็แปลกใจว่าทำไมมันเยอะขนาดนี้นะคะ เนี่ย เยอะจริงๆ หลายหลังนะคะ อืม อันนี้เจ้าของที่นะคะ สร้างขึ้นมาเพื่อให้ยูทูบเบอร์ได้เช่า เป็นรายวันรายเดือนนะคะ บางคนก็เช่าเป็นรายเดือน บางคนก็เช่าเป็นรายวัน โอ้ หนึ่ง เหมือนรีสอร์ทเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทางนี้สิบนะคะ ทางโน้นอีกค่ะ โอ้ เฉพาะสวนยางป่านี้ก็เยอะนะคะ เจ้าหน้าที่ยังไม่กลับค่ะ ยังคุยอยู่ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ
ไปขึ้นมองก็ได้
เด็กๆอยากได้หมวกอย่างนี้จังไปเอามาจากไหน
อ๋อ โอ้อันนี้
กันแดดได้ดีมากเลย
ให้หนูเป็นที่ระลึก
ก็เหลือตัวเดียวนี่แหละ เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ของปะโอไม่ต้องฉีกหรอกสมุดปะโอแบบสมุดเราจะฉีกให้เขาเบอร์โทร
ไป